ได้
อันนี้ บริจาคน้ำช่วยน้ำท่วมนะคะ
แต่ถ้าเป็นแบบ นั้นอะไรแบบเครื่องมันก็คือ
ช่วยที่ไหนคะ
มาตรฐานของมันเลยไปได้แค่นั้นเลย
ชัยบาดาลเหรอคะ
อันนี้ที่อยุธยาก่อนค่ะ
ก็ฝ่าเหมือนเมื่อคืน
สักประมาณ
มันมีหลายสี
พี่ต้องเอาถังใหญ่ standby ด้วย ไม่เป็นไรพี่ก็เดี๋ยวพี่เอาเครื่องไปก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่า ได้พี่ ไม่ซีเรียสได้ ได้ ก็อย่างนี้ละกันเดี๋ยว
อันนี้ช่วย
พี่อยู่บ้านไหมตอนนี้
ผู้ประสบภัยนะคะช่วยกันนะคะ คนละเล็กคนละน้อยนะคะ
มีเค้กอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว เข้าไทย รถเสนานี่มีครับพี่
ครบปะ
ได้พี่เดี๋ยวผมโทรหาแป๊บนึงพี่แป๊บเดียวผมโทรหา ครับพี่ครับพี่
วันนี้ออกทางไหนเนี่ย
เตรียมตัวไปสุโขทัย
สุโขทัย
กับอยุธยาก็มีเสนาอะไรเงี้ย
อ่า
เตรียมของ
เมื่อวานไปนครสวรรค์
ใช่ว่านครสวรรค์ถ่ายรูปพี่
เอา ยังจะ
อะไร
น้องเขาบอกถ่ายรูป อ่ะพ่อ
ตรงนี้ก็ได้
นี่ไง นู่นเพิ่นสิท้ายทรงเพิ่นละมั้ง
นี่เนี่ยมาทำด้วยกันเลยพี่ ครับพี่ครับ
อ่าโชคดีเด้อ
ครับ
ไปขับรถก็ระวังด้วยนะ
เอาดิ
บ้านเขานี่ก็น้ำท่วมเนี่ย
ว่าจะไปดูวันเสาร์
ผมก็บ้านในผมจะรอดก็ไม่รู้เลยทุกวันเนี้ย
ไปดูยังอ่ะ
ไปดูแล้วก็ยังขึ้น
ช่วยคนอื่นอย่าลืมช่วยตัวเองบ้าง
เออดูแลตัวเองขับรถดีๆนะพี่
ครับ
ช่วยกันคนละเล็กลงคนละเล็กละน้อย ช่วยกันเพราะว่าน้ำท่วม ทุกที่เลยนะคะทุกที่แล้วก็หลายจังหวัดที่มีผลกระทบนะคะ ใครมี ของแห้งข้าวสารก็ช่วยได้นะคะน้ำนี่สำคัญเลยนะคะ นิมนต์ค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปารันติสาครัง เอวเมวะ อิโตทินังเปตนังอุปติยัม อิริตังปริตังตุมังคิปเมวะสมิตุวันสัพเพปุเรนตุสังกปาจันตุวันปันนรสเวทามณิโชติรสโยวัน สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควัน วินาศตุมาเตภวัตวันนรายโยวันสุขีทีฆายุโกภวันอาภิวานธนสียเสสยังวุรัน พระจายุโนตองวันธรรมวันตันติอายุวันโนสุขังพระ รังสวัสดีครับ อยู่ต่อครับ
แย่งอันนั้นก็ถามหาอ้ายบ่ไม่ติด ก็เลยมาย่างให้เห็น